มาค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูผัดกะเพราไก่นะคะ จานเดียวง่ายๆ อาหารจานด่วนนะคะ <laughs> สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาเตรียมผักกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกพริกกระเทียมนะคะตอนเราโขลกก็ใส่เกลือไปสักนิดนึงนะคะ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ เพื่อสะดวกในการโขลกนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็โขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักพริกใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็ล้าง ล้างครกเนี่ยนะคะ พริกที่เราตำเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้น้ำล้างครกด้วยนะคะ เพื่อเติมตอนเราผัดนะคะ โบราณก็ใช้น้ำล้างครก <laughs> เราก็เลยใช้ตามด้วย เนี่ยนะคะ มาค่ะ เราก็มาเตรียมใบกะเพราเนี่ยนะคะ ใบกะเพราเราก็ได้มาเท่านี้นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ด เด็ดใบออกนะคะ ดอกเราก็ใช้นะคะ ดอกกะเพรา ก็หอมดีนะคะ อันนี้หลัง หลังจากเราเด็ดเสร็จแล้ว เราก็จะไปเตรียมไก่นะคะ หั่นไก่ เราก็ทำไม่เยอะนะคะ ประมาณจานเดียวนะคะ อาหารจานด่วนนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เนี่ยนะคะ แล้วก็หั่นไก่ก่อนนี่นะคะ เพื่อนๆ เราก็หั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบในการทำผัดกะเพราของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็มีไก่ มีใบกะเพรา มีพริก พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ แล้วก็น้ำล้างครกนะคะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะคะ ตอนนี้ก็เรามาเตรียมผัดกันเลยนะคะ มาค่ะ เรามาตั้งกระทะนะคะ ผัดพริกก่อนนะคะ ผัดพริกให้สุกให้หอมก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำ น้ำล้างครกที่เราเก็บไว้นะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มน้ำผัดให้มันมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะคะ เราก็ผัดพริกไปจนสุกเลยนะคะ เติมน้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะคะ ให้เรียบร้อย ตอนนี้พริกของเราก็น่าจะโอเคแล้ว เราจะใส่ไก่กันเลยนะคะ นี่นะคะ ไก่หนึ่งถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้มันทั่วๆกระทะนะคะ เกลี่ยให้มันโดนน้ำนะคะ แล้วก็พักไว้สักพักหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนให้มันเข้ากัน ให้มันสุกโดยทั่วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่นะคะ ไก่ของเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะ เรามาชิมรสกันนะคะตอนนี้ไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ขอชิมรสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะโอเค รสชาติโอเคแล้วนะคะตอนนี้ก็จะขอใส่ใบกะเพราเลยนะคะ ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ พอ พอสลดกันแค่นั้นก็โอเคแล้ว ตอนนี้ผัดกะเพราของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราไปเสิร์ฟตั้งโต๊ะกันได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยเชียว สีสันน่ากินด้วย <laughs> เพื่อนๆคนใดสนใจเมนูนี้เอาไปทำกินกันได้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ อาหารจานด่วน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามากินข้าวกันเลยนะคะ ลงมือเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ